สวัสดีครับผม ผมเอามีดนะครับจากช่างเต่งหล่มสักนะครับผมไปทดสอบฟันมาสองเล่มนี้ไปทดสอบฟันมาแล้วนะ แล้วผมเช็คคมแล้วคมยังดีอยู่นะครับ แล้วผมก็ทำซองนะครับผมให้เพื่ออ่าแล้วก็มาเนี่ยมาขายนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับตั้งขายเล่มละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับผมรวมส่งแล้วนะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับรวมซองรวมส่งนะนะครับซองก็ถามว่าแน่นไหมมันไม่ค่อยแน่นนะครับเมื่อกี้เห็นไหมไหลพรวดเลยนะครับก็ต้องหาทางรัดมีดไว้นะครับผมเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องซองแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะทำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเราเดินทางนะครับผมก็คือมันไม่ใช่ซองไข่เด็กไงนะครับมันก็เลยไม่แน่นเหมือนซองไข่เด็กนะครับผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเนี่ยทำเชือกผูกเชือกไว้ให้นะครับเวลาเดินทางนะครับหรือว่าจะพกนะครับมันจะได้ไม่ไม่หลุดไหลออกมาง่ายๆนะครับมันหนาประมาณมิลครึ่งนะครับไอ้หนามันหนาอยู่แล้วนะครับผมนี่มันอยู่เพราะว่าการรัดรัดเชือกนะครับผมถ้าเอาเชือกออกหลุดนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ก็มันไม่แข็งเหมือนซองไข่เด็กแต่ว่าปลอดภัยแน่นอนพกติดตัวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของงานซองนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องระวังนะซองผมทำไปให้แค่ว่าปลอดภัยเวลาขนส่งนะครับผมแล้วก็สนใจก็ตรงนี้นะปลอดภัยเวลาขนส่งแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปใช้เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ทำซองใหม่นะครับก็ปลอดภัยนะครับแต่ต้องผูกเชือกอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับผมอ่ะมาดูกันนะสองเล่มนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูท้ายคลิปนะครับผมทำคลิปทดสอบไว้ให้แล้วนะครับผมทดสอบการฟันไว้ให้แล้วนะครับผมช่างเต่งแจ้งว่าเป็นเหล็กแบริ่งนะครับผมจริงๆผมได้มาจากช่างเนี่ยแปดร้อยแปดสิบนะแต่ผมขาย หนึ่งพันแปดสิบ บาทใช่ไหมผมเพิ่มไปสองร้อยก็คือรวมค่าส่งกับค่าทำซองนะครับแต่ก็ต่อได้ถ้าพูดกันตรงๆนะต่อได้นิดหน่อยนะครับอย่าให้ถึงขั้นต่อและเหลือแปดร้อยแปดสิบเลยนะครับผมมันก็จะขาดทุนค่าส่งกับค่าทำซองเนาะนะครับก็บอกแบบนี้แหละนะครับหรือว่าจะไปสั่งตรงกับช่างก็ได้แปดร้อยแปดสิบนะครับช่างเต่งหล่มสักนะผมเอาทดสอบฟันมาแล้วผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยฟันเข้าดีมากไอ้ที่สีแดงๆที่เห็นนี่คือปากกาเมจิกตอนผมทำซองนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เลือดไม่ใช่อะไรนะผมลืมเช็ดออกอ่ะเพื่อนๆดูคมนะนะครับ ผมผมฟันต้นไม้ ไม่ได้ฟันตาไผ่นะแต่ช่างบอกว่าใช้งานหนักงานเบาได้นะครับ ผมฟันแค่กิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆไปดูท้ายคลิปนะครับผมผมว่าผมฟันแรงอ่ะนะครับผมและคมยังเหลือมาขนาดนี้ผมว่าดีเลยงานช่างเต่งหล่มสักอบชุบบ่อเกลือลักษณะทำคมเป็นแบบคอนแวตนะครับคมกลีบบัวนะครับผมก็คือช่างต้องการที่จะรักษาปริมาณเนื้อเหล็กตรงช่วงคมให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม่ได้ปาดแบบ ปาดเป็น V flat V shape ลงไปบางๆนะครับตรงนี้ยังเหลือหนาอยู่นะครับอ่ะหนาเท่าไหร่มาดูกัน ท้ายคลิปมีการทดสอบนะครับมันอาจจะมีทดสอบกระโดดไปกระโดดมาบ้างนะรู้สึกว่ามีบางจังหวะผมลืมอัดนะครับผม หกมิลสันกกหนาหกมิลนะครับตรงปลายสี่มิลหนานะครับผมอ่ะดูช่วงคมเหลือเท่าไหร่ สองจุดหก นะครับ เนี่ยนะครับผม สองจุดหก นะครับถือว่าช่างเหลือไว้คมหนาเลยนะเพื่อรักษาปริมาณเนื้อเหล็ก นะครับเพื่อความแข็งแรงนะ หกจุดเก้า นะครับปลาย สี่ก็คือหนานะผมว่าหนานะนะครับ เนี่ย สองจุดสอง นะครับผม สาม นะครับจุดเก้านะครับ อ่ะมาดูคมยาวเท่าไหร่นะครับ มันจะมีก็งานด้ามเดี๋ยวผมอธิบายงานด้ามนะคือด้ามไม้ไผ่แบบนี้ผมไม่เคยใช้จริงๆนะผมบอกตรงๆนะครับ หนึ่งฟุตพอดีเลยสิบสองนิ้วใบเนี่ยสิบสองนิ้วเท่ากันนะครับผมส่วนตัวด้ามประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผมประมาณเจ็ดนิ้วนะครับส่วนที่กว้างที่สุดนะครับเล่มนี้นะครับสองนิ้ว เล่มนี้ประมาณสองนิ้วหนึ่งหุนเล่มนี้ใบช่วงท้องใบที่จะกว้างกว่านิดนึงนะครับผม นะครับ ด้ามเนี่ย ผมไม่แน่ใจเรื่องของความแข็งแรงจริงๆนะผมต้องบอกแบบนี้นะครับแต่สวยจับถนัดกลมเข้ากับอุ้งมือดีนะครับฟันก็ดีนะครับผมแต่ใช้ไปนานๆเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่า ว่า อายุการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับด้ามไม้ไผ่ แต่ราคาขนาดนี้ถ้าใช้จริงๆจังๆสักปีหนึ่งแล้วด้ามพังหรือว่าอะไรส่งให้ช่างทำซ่อมเนี่ยนะครับผมว่าก็คุ้มกับเหล็กลักษณะนี้นะครับผม หลักๆนะผมว่าถ้าไม้ไผ่พวกนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องของ ความชื้นใช้เสร็จก็เก็บ นะครับเช็ดให้แห้งนะครับผมอย่าเอามันไปแช่น้ำนะพวกไม้ไผ่ผมว่านะนี่ผมเดาส่วนตัวจริงๆนะครับผม นี่นะครับสัญลักษณ์ของช่างเต่งหล่มสักนะครับผม งานช่างเต่งบอกเลยว่าอบชุบด้วยเตาควบคุมอุณหภูมิราคาไม่แพงนะครับบางคนอาจจะบอกว่า เป็นไปได้ไงเหล็กแบริ่งราคา แปดเก้าร้อย ช่างเขาทำทีละหลายสิบเล่มเขาไม่ได้ทำทีละหนึ่งเล่มครับผมเพราะฉะนั้นการทำทีละหลายๆเล่มอบพร้อมกันชุบพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับผม มันทำให้ลดต้นทุนนะครับและใบไม่ได้ขัดขาวทิ้งใบที่ชุบไว้แบบนี้เลยนะครับแค่ทำคมอย่างเดียวสเต็ปการทำงานลดลง เยอะมันเลยทำให้ราคาถูกแต่ การอบชุบด้วยเตาควบคุมอุณหภูมิไม่ลดคุณสมบัติของเหล็กต้องบอกแบบนี้นะครับผมสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะสำหรับมีดใช้งานนะครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ไปดูท้ายคลิปนะครับที่เป็นการทดสอบฟันนะครับผม สำหรับงานของช่างเต่งหล่มสักนะครับ อืม นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อรองได้นิดหน่อยครับถ้าอยากได้ราคาถูกจากช่างก็แปดร้อยแปดสิบ บาทจากช่างไม่มีซองไม่มีอะไรเลยนะครับผมเอามาทำซองให้แค่นั้นเองนะครับผมเอาไปทดสอบรีวิวฟันนะครับว่ามันโอเคดีนะครับ แล้วก็ทำซองให้นะครับ อ่ะเผื่อใครดูไม่ทัน ให้ดูคมอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ทดสอบมานะครับผมคมเป็นอย่างไรนะขออีกทีเดียวพอ ขนาดผมกรีดกระดาษไม่เก่งนะนะครับดูนะไม่สะดุดเลย นะครับผมถือว่าคมรักษาคมดีมาก เห็นไหมครับนี่นะ โอเคจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆดูคลิปการทดสอบนะครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม ทดสอบต่อ จากขวานจบไปสองเล่มนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับ ต่อด้วยมีดนะครับของช่างเต่ง หล่มสักนะครับผมเป็นเหล็กแบริ่งอบชุบบ่อเกลือนะครับกระบวนการทำนะครับผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ เตาควบคุมอุณหภูมินะครับผม ด้ามเป็นด้ามไม้ไผ่ ตันนะผมไม่เคยใช้ผมบอกตรงๆนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามันใช้ได้ไปได้สักพักหนึ่ง ด้ามมันต้องหลุดแน่ๆนะครับแต่มันเป็นมีดใช้งานนะครับผมราคาไม่แพงนะสองเล่มนี้นะถ้าใครจะเอานะเดี๋ยวผมทดสอบเดี๋ยวเพื่อนๆดูผมทดสอบเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วท้ายคลิปผมจะไปเก็บทำความสะอาดคมและตรวจสอบเช็คคมให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าพอใจก็รับไปนะครับเดี๋ยวจะมีซองทำซองให้ด้วยนี่ผมเพิ่งได้มาไม่มีซอง พอดีได้มาปุ๊บมาสวนก็เลยเอาติดมานะครับจะทดสอบให้เพื่อนๆดูยาวนะยาว น่าจะประมาณสิบสองนิ้วนะครับสันหนาน่าประมาณเจ็ดมิลประมาณก่อนนะเดี๋ยวท้ายคลิปเพื่อนๆดูนะครับผม ผมจะทดสอบฟันให้เพื่อนๆดูนะนะครับ ตรงไหนตรงนี้อะนะครับทีละเล่มนะ เพื่อนๆสังเกตที่ด้ามเอาเองนะใครชอบเล่มไหนนะครับ อันนี้ด้ามมันจะสีแบบ เขาเรียกว่าไงนะ สว่างสว่างหน่อยอันนี้จะทึบๆหน่อยนะครับอันนี้ด้ามจะหนาๆสำหรับคนมือใหญ่หน่อยอันนี้ด้ามจะ เล็กๆสำหรับคนมือเล็กหน่อยนะครับแต่ลักษณะใบเหมือนกันนะราคาเท่ากันนะผมขายพร้อมซองนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท นะครับเหล็กแบริ่งช่างเต่งหล่มสักนะครับ ผมได้มาแปดร้อยแปดสิบป่ะนะแต่ผมขาย หนึ่งพันห้าสิบ ผมรวม ค่าซองไงนะผมทำซอง พี วี ซี ให้ผมขอค่าซองกับค่าส่งแค่ร้อยกว่าบาทนะครับผม ใช้ได้ ฟันฉับแรกรู้เลยว่าใช้ได้นะครับน้ำหนักกินเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ โอเคนะ ช่างเขาบอกว่าใช้งานหนักใช้งานเบารับประกันนะครับผม ผมค่อยๆฟันก่อนนะ นะครับ ผมไม่ได้ทดสอบฟันแข่งขันแบบที่เขาทดสอบกันเปี้ยงๆนะครับผมแล้วก็ วันนี้คงไม่เอาไปทดสอบกับต้นไผ่นะครับ แต่ช่างเขา <laughs> ก็รับประกันว่า ฟันตาไผ่ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบให้เพื่อนๆดูนะนะครับแต่ระหว่างนี้เอาแค่นี้ก่อน ท่อนใหญ่ๆ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่เหนื่อย ที่บอกว่าเหนื่อยคือเมื่อกี้ผมทดสอบขวานไงนะครับท่อนขนาดนี้ถ้าผมฟันด้วยจำนวนเท่านี้นะครับ ลงไปกินเยอะแล้วนะครับ แต่ก็อย่างว่านะแล้วแต่คนชอบ บางคนชอบมีดบางคนชอบขวาน แต่จริงๆ ช่างเต่งหล่มสักเนี่ย เพื่อนๆถ้าอยากได้งานดีมีคุณภาพราคาไม่แพง ก็เป็นอีกช่างอีก ท่านหนึ่งที่น่าสนนะครับผมช่างไทยนะครับ มีคนถามว่า แกทำได้ยังไงเล่มละแค่ไม่กี่บาท นะครับ เล่มละแค่พันหนึ่งหรือแปดเก้าร้อยนะครับ มีคนถ่ายรูป ถ่ายรูปผมไม่รู้รูปของแกหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นรูปเหล็กที่กอง เขาสั่งเหล็กมาเยอะมาก ด้วยการสั่งที่เยอะเนี่ยนะครับทำให้คอสหรือต้นทุน ค่าขนส่ง ก็ถูกและพอซื้อเยอะ มันก็อาจจะได้เหล็กในปริมาณที่โทษราคาที่ถูกกว่า ที่จะซื้อแค่เมตรสองเมตรแล้วมาทำมีดนะครับผม แล้วการอบชุบ นะครับ ช่างเขาไม่ได้ทำทีละเล่มนะครับ เขาทำทีห้าเล่มสิบเล่มนะครับผม ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เขาจะเชื่อม เชื่อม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 นะครับแล้วก็ตั้งตั้งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เผาไปเลยห้าเล่มชุบเลยห้าเล่ม ผมเดานะผมเดาผมไม่เห็นหรอกแต่ผมเดาถ้ามันจะถูกมันก็ต้องประมาณอย่างนี้แหละมันทำทีละเล่มไม่น่าได้นะครับ เหมือนมีดมาเลยนะครับ ทำทีหนึ่งแบบ ยี่สิบสามสิบเล่มนะครับ ชุบทีก็สิบเล่มอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะใช้วิธีการเชื่อมเอาไงครับ เชื่อมตรงตรงกันมันนะครับแล้วก็เอามีดตั้งตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าเตาทีเดียวชุบทีเดียวนะครับ อบคืนไฟพร้อมกันนะครับ เวลามันออกมาต้นทุนต่อเล่ม มันเลยถูก นะครับผม ใช้ได้นะเหล็กแบริ่งนะครับผม กินดีนะ เดี๋ยวผมเอาไปทดสอบกรีดกระดาษเก็บคมตอนท้ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมหมด เฮ้ย พลาดอีกแล้วผมวิถียูทูบเบอร์นะครับผม ตอนใช้มีดเล่มนี้ตัดท่อนท่อนนี้นะครับเนี่ยท่อนเนี้ยที่มันมีดมันจิกอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้กดอัดวิดีโอ ให้ให้มันได้อย่างนี้สินะครับผม เพื่อนๆเลยไม่ได้เห็นเลยว่าเล่มนี้ ฟันเป็นยังไงนะครับ เซ็งจะฟันให้ดูใหม่ก็ไม่ไหวแล้วหมดแรงนะครับผม ฟันขาดไปท่อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับท่อนหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะไม่เป็นไรอึ๊บ ก็ จะรีวิว เลยนะเดี๋ยวท้ายคลิปเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะเก็บเช็คคมทำความสะอาดแล้วก็จะลองเช็คกับกระดาษว่ายังเฉียบอยู่ไหมนะครับแต่ฟันขนาดนี้น่าจะลดความคมลงไปบ้างนะแต่ถ้ายังกรีดกระดาษและยังพอได้อยู่นี่ก็ถือว่าผ่านนะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วก็เก็บกับหนังอย่างเดียวจะไม่เก็บกับอย่างอื่นเลยแล้วเดี๋ยวจะทำซองนะครับ ขายต่อ เอฟ ซี เอาไปใช้งานนะครับผมลองดูนะขนาด น่าจะสิบสองฟุตนิ้วนิ้วนิ้วนะครับ อ่ะหนึ่งเล่มนะทดสอบฟันไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่มนี้ นะครับผมอีกหนึ่งเล่มเมื่อกี้ก็ทดสอบฟันไปแล้วล่ะนะครับผม ก็ทรงเหมือนกันนะนะครับ ต่างกันแค่ด้าม นี่นะครับผมความยาวก็เท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ด้าม ฟันช่วงนี้ ช่วงนี้ ลงกินไม้ดีดีเลยแหละ ไม่ต้องออกแรงฟันอะไรมากนะครับ ปล่อยมันลงไปตามน้ำหนักของมีดเลยนะครับผมเหล็กแบริ่งนะครับผม ผมจะจับไปปลายตรงนี้นะ แค่ประคองให้มันอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับปล่อยลงไปให้มันกินกับไม้นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้จับจะต้องจับแน่นมากแล้วก็กระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้จบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูท้ายคลิปนะครับ จะทำความสะอาดวัดขนาดเช็คคมนะครับ แล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นผมตั้งราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท รวมซองรวมส่งนะครับผม ติดตามชมต่อนะครับ